สนับสนุนโดย แม็กวัน เปิดตาดอกให้กับพืชทุกชนิด ดอกสมบูรณ์ เปิดตาดอกออกเห็นเห็น ต้องแม็กวัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
คุณผู้ชมอยู่กับเราที่นี่ครับ YouTube แม็กซาโก้ Channel สื่อออนไลน์ที่บอกเลยว่าครบเครื่องเรื่องการเกษตร คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับเรื่องของการสะสมอาหารให้กับทุเรียนที่ชาวสวนทุเรียนต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก บอกเลยว่าเทคนิคดีๆในแบบฉบับของแม็กซาโก้เนี่ยไม่อยากให้พลาดกันจริงๆนะครับสำหรับครั้งนี้สะสมอาหารให้กับทุเรียนยังไงที่จะทำให้ทุเรียนเนี่ยสามารถออกดอกได้ทั่วทั้งต้นมันทำได้ยากง่ายแค่ไหนพี่แดงมีคำตอบดีๆรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
ครับคุณต้นน้ำครับ
ครับ
การสะสมอาหารเนี่ยนะที่จะให้ดีที่สุดในต้นทุเรียนเนี่ยครับ
อืม
นอกจากสะสมให้เพียงพอแล้วผมว่าอีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ
คือเรื่องของความประหยัด
อื
อ่าวันนี้เราจะบอกว่าทำยังไงถึงจะประหยัด
ม ครับ
แล้วได้ผลดีจริงๆด้วยแล้วดีกว่าที่ที่ที่เราเคยทำมานะครับกระบวนการของการออกดอกเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากการสะสมอาหาร
อือฮึ ครับ อืมอ๋อ
เพราะฉะนั้นกระบวนการในการที่จะสะสมอาหาร
ครับ
นะครับมันจะต้องมีกระบวนการในการใช้ปุ๋ยใช้ยา
อืม
หลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็จะเปิดใบชุดที่หนึ่ง
อือฮึ ครับ
ขึ้นมาพร้อมพร้อมกับแขนงนะครับ
อือฮึ
ใบชุดที่สองมาเขาก็เตรียมใบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ช่วงระยะตรงนี้ครับใบมีความสำคัญ
อืม
ใบของต้นทุเรียนมีความสำคัญถ้ามีแมลง
ครับ
ท่านต้องใส่ยาฆ่าแมลงลงไปด้วย
อืม
จะยี่ห้อใดบริษัทไหนแล้วแต่ท่านชื่นชอบ
อา
อ่าฉีดตรงนี้ไม่ตายฉีดแล้วอยู่ไม่อยู่ท่านก็ใส่เข้าไป
ครับ
แต่ถ้าของเม็กซิโกเราเองเราก็จะใช้เป็นปัสโก้
อืม
นะครับใช้เป็นซาโก้ซีบวกกันทีเดียวเลย
อ
เพราะเพืลี้ยไฟเนี่ยมันจะเข้ามาช่วงนี้
ม อือฮึๆ
นะครับเพลี้ยไฟจะเข้ามาช่วงที่เป็นใบเพสลาดใบอ่อนต่างๆก็จะเข้ามารบกวน
ครับ อืม ครับ
หรือจะเป็นแมลงกัดกินใบนะครับหรือแม้กระทั่งเพลี้ยจักจั่นฝอย
อือฮึ ครับ
นะครับก็จะเข้ามาในช่วงที่ต้นทุเรียนเรากำลังงามๆสวยๆนี่นะครับเขาจะเข้ามานะครับหลังจากที่เราสะสมอาหารได้รอบสองรอบปุ๋ยทางดินก็ต้องใส่ครับคุณต้นน้ำ
อือฮึ อือฮึ อืม
ปุ๋ยทางดินที่เกษตรกรใส่ส่วนใหญ่จะเป็นที่เขาเป็นสูตรปุ๋ยยอดฮิตคืออ่าเป็นปุ๋ยสูตรอ่าแปดยี่สี่ยี่สี่
อืม
ที่ชาวสวนใส่แล้วแนะนำนะครับจะเป็นปุ๋ยเบลเบนคือมีหลายๆสีหลายๆเม็ดมาผสมกันหรือจะเป็นปุ๋ยคอมพาวที่ทำงานในเม็ดเดียวกัน
อืม อืม อืม
ใส่ได้ทั้งสองอย่างขอให้เป็นแปด ยี่สี่ ยี่สี่แต่ควรต้องถามร้านค้าก่อนนะครับว่าเป็นปุ๋ยซัลเฟตไหม
อืม
อ่าเพราะทุเรียนเขาชอบซัลเฟตแล้วใส่ไปทุเรียนเขาจะชอบเขาจะงามไวเขาจะดำปึ๊ดเลย
อืม
เขาจะเข้ากับยาของเม็กซิโกได้อย่างดีเลย
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเสริมนะครับปุ๋ยใส่อย่างไร
อืม
ปุ๋ยก็ใส่ต้นทุเรียนเนี่ยห้าปี
ครับ
ในหลักวิชาการต้องใช้ถึงห้ากิโล
อืม
ต่อต้น
อือฮึ
หกปีหกกิโลต่อต้น ผมว่ามันเยอะไป
อืม
เยอะไปในความคิดจากที่เราไปทำงานในสวนมาจากในกระบวนการที่เราทำสวนของเราเอง
ครับ
ให้หารสอง
อืม
หารสองปุ๋ยหกปีก็ใช้ไม่เกินสามกิโล
อือ อือฮึ
ปุ๋ยห้าปีก็ไม่เกิน สองกิโลครึ่ง
อืม
ใช้แค่ครึ่งเดียวพอ ไม่ต้องตามหลักวิชาการเพราะตามหลักวิชาการเนี่ย มันทำให้ต้น ได้รับปุ๋ยมากเกินไปแล้วได้มันเขาเรียกมันสำลักปุ๋ย
อืม
สำลักปุ๋ยก็ต้นก็จะโทรมแล้วก็ปลายใบก็จะเหลืองนะครับ
อืม
ต้องใส่แบบพอดีพอดีเราใส่น้อยแต่บ่อยครั้งนะครับ ที่ผมบอกว่าให้ใส่ต้นหนึ่งสามกิโล
อืม ครับ
สี่กิโลเนี่ย เราใส่ ไม่ได้ใส่ทีเดียวสามกิโล
อือฮึ
ใส่ทีละสามขีดสี่ขีด
อ๋อ ทยอยใส่
ทยอยใส่ใส่สักครึ่งกิโลก็ได้ครับไม่ต้องใส่ทีเดียวหมด
ครับ
เจ็ดวันพอมันละลายหมดสิบวันละลายมันก็ใส่ใหม่ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปใส่ทีเดียวอย่างที่ที่เขากำหนดมาต้องใส่สองกิโลสามกิโล
อืม อือฮึๆ ครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ
ใส่คืรั้งละครึ่งกิโลก็พอนะครับต่อต้นในการที่จะเอาเอาดอกเอาลูกแต่ในแง่ของในแง่ของเม็กซิโกเองเนี่ย
ม อือฮึๆ
เราแนะนำแบบว่าทั้งสาหร่ายทั้งน้ำตาลทางด่วนไม่ต้องใช้เลยครับ
ครับ
เพราะเขาจะไปเพิ่มกระบวนการสร้างจิบเบอเรลลิน
อืม
กับกระบวนการสร้างออกซิน
ครับ
เมื่อเกิดกระบวนการเหล่านี้เมื่อฝนตก ขึ้นมาเนี่ย ไนโตรเจนทำงานครับ
แตกใบอ่อน
แตกใบอ่อนครับเพราะว่าจิบเบอเรลลินทำงานออกซินทำงานไนโตรเจนก็มาตามกันเลย
อ๋อ เออ
ก็ทำให้เกิดการแตกใบอ่อนเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้เกิดดอก
ๆ ครับ
ก็ไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
อืม
หรือจะออกดอกก็ออกน้อยหรืออาจจะไม่ออกจะเป็นเฉพาะใบอย่างเดียว
อือ อือฮึ
เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ ใช้ไนโตรเจนน้อยๆนะครับ
อือฮึ
ใช้ไนโตรเจนน้อยๆก็คือหนึ่งเราต้องใส่ปุ๋ยทางใบ
ครับ
นะครับปุ๋ยทางใบเนี่ยของเม็กซิโกเราไม่ได้มีจำหน่าย
อืม
แต่เราแนะนำว่าปุ๋ยทางใบถ้าจะใช้แบบประหยัดนะครับ
ครับ
แล้วราคาไม่แพงกิโลหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งหรือร้อยกว่าบาทนิดๆอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
เราแนะนำให้ใช้ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก หนึ่งขีดนะครับ
อืม
หนึ่งขีดจะไม่ดีนะครับแล้วก็ปุ๋ยทางใบ ศูนย์ ห้า สิบสอง สาม สี่ สามขีดถึงสี่ขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับเอามารวมกัน
อือฮึ อืม
ตรงนั้นยังไม่พอครับคุณต้นน้ำก็ต้องบวกแม็กวันใช้เชื้อชัวใช้
อือฮึ
เอ็ม ทู บวกกันเลยเนี่ยทั้งปุ๋ยทั้งแม็กวันสะสมนะครับ
ครับ
แม็กวันเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นในการออกดอก
อืม
อย่างดีเลยแม็กวันเนี่ยไม่มีไนโตรเจน
ครับ
แต่เขาจะทำให้พืชมีความพร้อมในการออกดอกแต่เราจะใช้ในอัตราที่น้อยนะครับ
ครับ
แม็กวันใช้อัตราที่หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ไม่ต้องใช้เยอะใช้นิดเดียวพอเพราะว่า
อืม
ยาตัวนี้เป็นยาที่มีคุณสมบัติที่ เขาเรียกว่าทำให้ออกดอก ในการเปิดตาดอกอยู่แล้วแต่เราเอามากระตุ้น
อือ อือฮึ อ
เตือนื
ม
ทุเรียนเพื่อการออกดอกเท่านั้นเองนะครับก็ใช้หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
แล้วก็ใช้ชัวชัว
อือฮึ
อัตราสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
แล้วถ้าอยากอยากให้โครงสร้างไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำท่ออาหาร
อืม
มีความแข็งแรงและขยายใหญ่
อืม
นะครับต้องใช้ตัว เอ็ม ทู ของแม็กซาโก้เราเนี่ย
ครับ
การฉีดชุดนี้เราฉีดประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
อือฮึ
ในทุเรียนพันธุ์เบา
ครับ
แต่ถ้าเป็นพันธุ์หนักอย่างเช่นหมอนทองเนี่ยต้องใช้ถึงประมาณสัก สี่ถึงห้า ครั้ง
อืม
เป็นอย่างน้อย
ครับ
นะครับก็ห่างกันประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันอ่ะผมลืมบอกไปนิดนึง
อะฮะ
การใช้ปุ๋ยทางใบกับใช้ตัวแม็กวันชัวชัว เอ็ม ทู ในการบวกครั้งนี้
ครับ
อย่าลืมใส่ แซด ไนน์
ยาจับใบ
ยาจับใบอย่างดีใช้อัตรานิดเดียวครับใช้อัตราแค่
อา
ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีเป็นอัตราที่เหมาะมากต่อน้ำสองร้อยลิตรสำหรับ แซด ไนน์ ครับ
ครับ
อย่าใช้เยอะกว่านี้เพราะว่ามันจะซึมจนผ่านทะลุใบไปได้เลย
ครับ อื
ใช้นิดเดียวครับ
ม อือฮึ ๆ
ทุกครั้งไป
ครับ
นะครับก็จะทำให้การกระบวนการดูดซึมเมตาบอลิซึมของการดูดซับ
อืม
ธาตุอาหารต่างๆเข้าไปต้นพืชเนี่ยดีมากขึ้น
ครับ อืม
ขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อเราฉีดไปแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในต้นพืชในต้นทุเรียนก็คือหนึ่งใบจะหนา
อืม
ใบจะใหญ่นะครับเราจะเห็นชัดภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยหลังจากฉีดไปสองครั้งเราเห็นชัดเลย
อือฮึ ครับ
ก็เราใช้ปุ๋ยนะครับใช้แม็กวันใช้เชื้อชัวใช้ เอ็ม ทู บวกกันเลยเนี่ยทั้งปุ๋ยทั้งแม็กวันสะสมนะครับพันเบาใช้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
อืม
พันหนักใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง
ครับ
นะครับห่างกันจนกระทั่งทุเรียนใกล้จะออกดอกเมื่อทุเรียนใกล้จะออกดอกเนี่ยครับภาวะอากาศณช่วงนั้น
อือฮึ
จะเกิดมีลมหนาวเข้ามาอะไรต่างๆนะครับการตรงนี้มีความสำคัญนะครับ
ครับ อือฮึ ๆ
เราเห็นอาการของเขา
อือฮึ ๆ
เราเดินเข้าไปในต้นทุเรียนนะครับมองที่ยอดก่อนเขาจะมีอาการอยากออกดอกมาก
อาๆ
นะครับเขาจะมาจากยอดก่อน
ครับ
อันที่สองเนี่ยกิ่งจะต้องแห้ง
อืม
ครับอันที่สามเนี่ยรากจะต้องดำรากทุเรียนต้องดำนะครับเมื่อเกิดอาการ
อืม
สามสี่ อย่างนี้เช่นรากดำกิ่งแห้งใบมีเส้นนูนใบเกร็งลมพัดฉิวฉิว
อืออือฮึ
อ่าแดดส่องอย่างเต็มที่
อือฮึ
เราก็เปิดดอกได้เลยเปิดดอกต้องทำยังไง
อา
อ่าเปิดดอกเนี่ยเราใช้ชุดสามเกลอ
ๆ ครับ
ชุดสามเกลอของเราประกอบไปด้วยนะครับแม็กวันทีนี้ใช้อัตราสูงเลย
อืม
อัตราสูงก็ไม่สูงมากครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี
อืม
ไม่เกินสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ็ม ทู สองร้อยซีซีชัวชัวสองร้อยซีซี
อือฮึ
เขาว่าเรียกว่าชุดสามเกลอ
อืม
เปิดประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
ครับ
ดอกก็จะทยอยออก
อืม
เขาจะไม่ออกพรึบตั้งต้นเลย
อือฮึ
เขาก็จะทยอยออกเพราะมันเป็นเป็นเป็นเงื่อนไขที่เราจะต้องทำทยอยออกอยู่แล้ว
ครับ
พอทยอยออกเนี่ยเขาก็ไม่เสียกำลัง
อืม
ถ้าออกพรึบทั้งต้นเนี่ยมันจะเสียกำลัง
อ๋อ
คำว่าทยอยออกเนี่ยประมาณสองวันถึงสามวันก็เต็มต้นแล้ว
ครับ
พอออกมาก็เป็นเหยียดตีนหนู
อืม
ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ
อืม
เหยียดตีนหนูเนี่ยไอ้สิบสาม ศูนย์ สิบหก ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ไม่ต้องใช้ละ
อืม
ใช้ แม็กวัน เอ็ม ทู ชัวร์ๆในการย้ำดอก
อ๋อ
ก็เรียกย้ำดอก เพราะดอกของทุเรียนเนี่ยออกมาเป็นกลมๆไข่ปูไข่ปลาเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าฝนมากระแทกเข้ามาปั๊บสามารถกลายเป็นใบได้อีก
อ้าว
ถ้าเขาแทงออกมาเป็นแดงแทงแหลมนั่นเป็นใบ
อา อือฮึ
ถ้าไม่แทงแหลมเป็นกลมคล้ายๆไข่ปูไข่ปลากลมๆขาวๆ
อือฮึ
เขาจะเป็นดอกให้เขาพัฒนาตรงนี้ประมาณ หกเจ็ด วัน
อ๋อ
เขาก็จะเป็นดอกชัดเจนนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงไฮไลท์เหมือนกัน
ครับ อืมๆ อืม
เพราะว่าถ้าถ้าดูไม่ดีเนี่ย
อือฮึ
ไม่คือถ้าทิ้งสวนเลยให้น้ำมาก
อา
เป็นใบ
อือฮึ
ให้น้ำน้อยดอกฟอต้องให้น้ำพอดีพอดี
อืม อืม
อืมเหมือนกับฝนกระแทกลงมาเนี่ย
ครับ
พอฝนตกลงมามันมีออกซิเจน
อือฮึ
ออกซิเจนมันมันจับออกซิเจน
อืมอือฮึ
ออกซิเจนมันเป็นตัวองค์องค์ประกอบของไนโตรเจน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นน้ำฝนเนี่ยจะทำให้การแตกใบเนี่ยดีมาก
อืม
ก็จะทำให้เกิดการเสียหายได้ในการที่จะเปิดตาดอกอันนี้ก็พอพอพอที่จะประเมินได้แล้วว่าการทำดอกเนี่ยไม่น่าจะยาก
อืม
อ่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่ง่าย
ครับ
เพียงแต่ต้องเข้าใจ
อืม
แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ใช้กันมั่วซั่วเหมือนที่ใช้อย่างปัจจุบันนี้
อือฮึอือ ครับ
แล้วก็ดอกออกมาก็ไม่เกิดความแข็งแรงเท่าที่ควร
อื
นะครับ
ม
เราพูดถึงกระบวนการตั้งแต่การเตรียมใบจนถึงการออกดอกหยุดไว้ตรงนี้ก่อน
อือฮึ
เมื่อเป็นดอกแล้วจะพัฒนาเป็นมะเขือพวงเล็ก
อือฮึ
จะเป็นอะไรต่างๆเหยียดตีนหนูต่างๆเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ
อืม
วันนี้เอาสั้นๆแล้วก็ได้ใจความ
อืมอือฮึ ครับ
ย้ำไปย้ำมาหลายรอบนะครับ
อือฮึ
กลัวพวกเราไม่เข้าใจ
อา
นะครับก็ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการฝากไว้อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะนำไปใช้
ๆครับ ครับ
ไม่มากก็น้อย
อือฮึ
นะครับเป็นประโยชน์ของเกษตรกรจริงๆนะครับก็ฝากไว้
ครับ อือฮึ
ตามนี้ก่อนนะครับคุณต้นน้ำ
ครับผม อ่ะยังไงก็ฝากเทคนิคดีๆนะครับที่ได้ร่วมพูดคุยในครั้งนี้กับเทคนิคในเรื่องของการสะสมอาหารให้กับทุเรียนเพื่อที่จะให้ดอกเขาออกมาได้สมบูรณ์นะฮะสนใจผลิตภัณฑ์ที่ได้ร่วมพูดคุยกันในครั้งนี้อย่าลืมหาซื้อกันนะครับตัวแทนจำหน่ายแม็กซาโก้ใกล้ๆบ้านคุณนะหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพวกเราโทรหาที่ศูนย์วิชาการแม็กซาโก้โดยตรงครับเบอร์โทรศัพท์จำง่ายๆศูนย์ แปด สี่ สาม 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 เจ็ด สาม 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 ครับ